ในกรุงเทพเนี่ยเองอะเวลาฝนตกเนี่ยน้ำใสนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
ถนนเนี่ยน้ำใสเราจะเห็นปลาแหวกว่ายและเด็กจะวิ่ง
จริง
แต่อันนี้ก็ต้องพูดว่าครอบครัวคนรวยอาจจะไม่ได้รู้นะคะ
นั่นแหละ
อาจจะต้องเป็นชนชั้นกลาง และชนชั้นกลางล่าง ถึงจะได้เขาเรียกว่าสัมผัส นอกจาก ชนชั้นบนแต่ออกมาเล่นหน้าบ้านตัวเองอ่ะอันนั้นอาจจะเห็นนิดหน่อยถูกไหม
ครับ
สิ่งที่ได้เห็นคือน้ำมันจะใส ถูกไหม
ถูกต้อง
น้ำใสแล้วก็มีปลาและเด็กๆเนี่ยออกมาวิ่งเล่น
ใช่
เพราะว่ามันคือเรื่องสนุกไง ที่มองว่าว้ายนานๆมาทีแต่ถามว่าชอบไหมคงไม่ได้ชอบแต่พ่อแม่เนี่ยไม่ได้ชอบเพราะผู้ใหญ่เขาคิดเยอะแล้วไง
ใช่ ใช่ อืม
ความสูญเสียมันจะเกิดมันจะมีอะไรแต่เด็ก่เนี่ยไม่รู้หรอกก็วิ่งเล่นไปมันก็เลยกลายเป็นว่าพอสมัยนี้เนี่ยไม่มีแล้วล่ะค่ะน้ำใสที่เราจะเห็นแล้วว่าวิ่งเล่นน่ะยากและสิ่งที่พ่อแม่เขากลัวกันก็คือโรคที่มันมากับน้ำที่มันขุ่นคลั่งอ่ะเพราะเราต้องยอมรับว่าพอเรามีที่กันเยอะๆหมายถึงว่าใช้ลุกล้ำที่กันนะเนาะ
ใช เด็กก็สนุก ใช่ครับ
คนนั้นหาสิทธิ์ปลูกกันนั่นคนนั้นสิทธิ์ปลูกนี่มันก็จำเป็นอ่ะเนาะเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นที่มันเท่าเดิมปะ
จริง
หนูไม่มีที่อยู่
อือฮึ
บีเดอร์ไม่มีที่อยู่
อือฮึ
แล้วเขาก็ลอยมาตามน้ำไง
อือฮึ
พอเขาลอยมาตามน้ำโรคที่มันตามมาก็จะเป็นพวกโรคฉี่หนูโรคอะไรที่มัน ต้องเขาเรียกว่าต้องรักษาความสะอาดมากอะ
จริง
แต่บางครั้งบางเหตุมันไม่สามารถรักษาได้
อือฮึ
มันท่วมขนาดนั้นอะโดยเฉพาะต่างจังหวัดที่น่าเห็นใจนะคะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องขึ้นหลังคา
ใช่
ไม่ได้มีความสุขนะขึ้นหลังคาเอาจริงทุกข์เพราะอะไรห่วงของข้างล่าง
ใช่ ใช่น้ำก็ท่วมข้าวของไปหมดในบ้าน
ใช่แล้วแบบชีวิตคนที่เขาต้องแยกกันอ่ะ
อือฮึ
มันแบบ แค่เห็นภาพเรายังเศร้าอ่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็จะแบบเอาใจช่วยนะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวก็จะพยายามนะคะว่าทั้งหน่วยงานที่จะต้องเข้าไปแต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันท่วมกันขนาดนี้หลายหลายอย่างแล้วงบมันไปอยู่ตรงไหนที่จะกันไม่ให้น้ำท่วมได้ไหมมันมีวิธีหรือเปล่า อ่ะมันก็ต้องถามกันเพราะว่าปีนี้ฝนหนักนะแล้วเราจะมาบอกว่าอ๋อมันไม่ค่อยได้มีฝนแบบนี้หรอกอ่ะแล้วอีก3 ปีคือฝนไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เราก็ต้องการไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยน้ำท่วมกันแล้วมันก็อยู่กันยากเพราะคนก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเยอะถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
มันเป็นแหล่งรวมของทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะคะก็วันนี้ถ้ามันจะตกอีกรอบหนึ่งถามคุณผู้ฟัง อยู่ใต้ฟ้าคุณกลัวอะไรกับฝนโอ้โห เป็นไงพี่กวงคำตอบที่จะได้ อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
<chuckles> ก็กลัวน้ำท่วมนี่แหละจ้ะ
กลัวจริงๆนะคะแล้วคุณผู้ฟังแต่กว้างนะคะเป็นคำถามปลายเปิดมากคุณคิดว่าคุณกลัวอะไรกับฝนที่ตก แต่เพลงที่เราเปิดเพลงแรกคือกลัวเครื่องบินไม่เกี่ยวกับฝนนะคะ
เกี่ยว
เพลงที่สองถ้าเธอรักใครคนหนึ่งค่ะต่อที่โรงอาหารนะคะของน้องขมิ้นลูกพี่ป้าง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อที่ดูยูคิดถึงดังๆเพราะเราก็ต้องคิดถึงให้มันเสียงดังสักหน่อยหนึ่งและปิดท้ายที่อย่างคนไม่คุยนะคะฟ็อกซี่แล้วก็ปิดท้ายที่รักเอ่ยของน้องดาเอนโดฟินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทลีนอล 500 ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ และ SSF RMF จาก BBLAM เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
พูดไปตั้งนานใหม่ไม่ได้เปิด จะบอกว่าพุทโธพุทโธคืนนี้อย่าลืมโทร ถ้าคุณมีปัญหา ไม่ต้องให้เป็นปัญหาหนักอ่ะ คุณอยากถามอ่ะพุทโธเรียนเปิดกว้างนะคะคุณผู้ฟัง เปิดกว้างสำหรับใครก็ได้กับ3 DJ ของเราเติ้ลเผือกและก็หอม 2 ชั่วโมงเต็มๆ2 ทุ่มไปจนถึง3 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วย Tylenol 500 ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ ช่วงนี้ขอสักแผงได้ไหมคะมึนมาก SSF และ RMF จาก BBLAM เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดีอยากสะสมมากเลยค่ะผลิตตังก่อน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ